สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่นี่นะคะ ตอนนี้เวลาประมาณแปดโมงนะคะแปดโมงเช้านะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้โอยังคงต้องทำงานนะคะ ก็ ตอนนี้จอดรถไว้แล้วนะคะที่บริษัทแล้วเนาะหน้าบริษัทนะคะ แล้วก็เดิน ตอนนี้จะไปเดินขึ้นรถบัสนะคะ ดูก่อนว่าวันนี้ เวลานี้โอน่าจะไปรถไฟดีกว่านะ น่าจะทันรถไฟชุดรอบ แปดโมงยี่สิบสี่นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นั่นแหละนะคะ บางวันโอก็จะไปรถบัสนะคะ บางวันก็จะไปรถไฟ เพราะว่าที่ ในสนามบินนะคะ ใน อาคารพักผู้โดยสารนะคะ ไม่มีที่จอดรถสำหรับ โอ้นะสำหรับพนักงานเรานะคะ ก็เลยเราก็เลยต้องต้องจอดรถที่ข้างหลังนั่นนะคะ เป็นที่จอดรถของบริษัทข้างหน้าบริษัทนะคะ แล้วก็เราเราค่อยจะใช้รถสาธารณะนะคะเพื่อที่จะเข้าไปที่บริเวณอาคารผู้โดยสารข้างในสนามบินนะคะ ก็ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะพอดีวันนี้โอเข้างานรอบกลางวันนะคะ เพราะว่าบางครั้งนะโอเข้ารอบเช้านะ แล้วก็เราก็จะมีรอบเช้ารอบบ่ายนะคะ แล้วก็รอบกลางวันนะรอบเช้าจะเริ่มงานตีสี่นะคะ แล้วก็ตอนตีสี่นิดๆนะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะรอบกลางวันโอเริ่มงานประมาณเก้าโมงสิบห้านาทีเรียนรู้ เดินเหนื่อยๆหอบๆนะคะ ก็เข้างานประมาณเก้าโมงสิบห้านะ ช่วงนี้ประมาณแปดโมงแปดโมงนะ ก็เราต้องไปก่อนเวลานะ เราต้องเผื่อเวลานะ เพราะว่าด้วยความที่เราไม่มีที่จอดรถในบริเวณ อาคารที่พักข้างในนะคะ เราก็ต้อง มาแต่เช้าเผื่อเวลาไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องจอดรถไว้ที่บริษัทแล้วค่อยนั่งรถสาธารณะเข้าไปนะ ด้วยความที่เป็นสนามบินทำงานสนามบินก็ต้องมี เราต้องมีหลายขั้นตอนนะคะก็เลยต้องเผื่อเวลาไว้นะคะตื่นแต่เช้ามาก็จะ ตัวเองเสร็จก็จะขับรถมาจอดไว้นะคะแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทาง ไปขึ้นรถสาธารณะนะคะแล้วก็ค่อยเข้าไปในบริเวณสนามบินนะคะแล้วก็ค่อยทำการตรวจความเรียบร้อยนะคะก็จะมีจุดสำหรับพนักงานที่สำหรับ ความปลอดภัยนะก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในบริเวณข้างในเพื่อที่จะไปทำงานในบริเวณข้างในอาคารพักผู้โดยสารนะคะแล้วก็ พอตรวจความเรียบร้อยเสร็จนะก่อนจะเดินเข้าไปถึงที่ทำงานบริเวณทำงานอะไรประมาณคือคือทุกอย่างมันจะมีขั้นตอนนะคะ พูดเร็วก็เหนื่อย <laughs> นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ทำคลิปไปแล้วนะคลิปที่เกี่ยวกับการไปทำงานของโอนะก็จะมีรายละเอียดเยอะขึ้นมาหน่อยนะวันนี้ก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะถ้าเพื่อนคนไหนที่เคยเข้าไปดูแล้วก็อาจจะเบื่อหน่อยนะวันนี้ก็ทำคลิปประมาณนี้อีกแล้วนะคะนั่นแหละนะคะขอบคุณที่มาเดินไปด้วยกันเนาะโอก็จะถ่ายให้ดูด้วยความที่วันนี้วันอาทิตย์อาจจะไม่มี คนเยอะนะโออาจจะถ่ายให้ดูบริเวณข้างในให้ได้นะคะแต่ว่าบริเวณช่วงที่เกี่ยวกับรักษาความปลอดภัยโอคงถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะก็อาจจะเว้นช่วงนั้นไปนะแต่ก็จะถ่ายให้ดู ประมาณประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรา เดินกันไปเลยค่ะปวดแขนแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาใช้มือนะโอเคนะเดี๋ยวเราไป ดูนะคะ บรรยากาศข้างในนะคะว่าวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ที่จริงถ้าเข้าเช้ามากๆอาจจะไม่ค่อยเห็นคนแต่ตอนนี้สายแล้วประมาณแปดโมงก็คงมี คนเยอะแล้วแหละนะคะก็จะถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะคะไปเลยจ้า มาอยู่ในลิฟต์แล้วค่ะกำลังถึงที่ทำงานแล้วเหลือเชื่อนะคะวันนี้วันอาทิตย์แต่ว่าคนเยอะมากเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงเอ่อเป็นช่วงเอ่อ ช่วงเด็กปิดเทอมนะก็เลยคนเยอะหน่อยนะคะ เงียบนะคะยังไม่เปิดนะที่ทำงานยังไม่เปิดนะก็เลยจะเงียบๆหน่อยนะ โอ้ต้องมา เตรียมงานนะคะก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะขอเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเริ่มทำงานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะว่าวันนี้ <laughs> อาจจะถ่ายให้เท่าที่ทำได้อาจจะเป็นช่วงพักเบรกนะเราจะถ่ายให้ดูนะคะช่วงที่เราพักเบรกนะ วันนี้มีอะไรเด็ดๆด้วยนะช่วงพักเบรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะขอแต่งตัวเตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะตอนนี้เป็นเวลาพักเบรกตอนแรกนะรอบแรกนะสิบห้านาทีนะพักเบรกแรกตอนประมาณสิบเอ็ดโมงก็ถือว่าเป็นอาหารเช้าของโอนะ <laughs> นะคะก็เราพักเบรกช่วงนี้เนาะประมาณเท่านี้นะคะก็รอบแรกนะโอพักสิบห้านาทีนะเดี๋ยวเรามาดูอาหารกันนะสิบห้านาทีนะต้องให้ไวให้ไวนะคะเดี๋ยวมาดูอาหารกันนะคะอาหารพักเบรกรอบแรกนะเป็นอาหารประมาณอาหารเช้าเนาะก็มีขนมปังนะคะก็มีมีอาหารส้มมาด้วยมีส้มมีโยเกิร์ตนะคะมีนี่นะคะก็มีชีสมีอะไรพวกนี้นะก็นิดๆหน่อยๆนะคะก็เป็นอาหารพนักงานนะคะ รอบเช้าก็จะไม่ไม่หนักเท่าไหร่นะคะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะลงมือกินนะก็วิวประมาณนี้นะคะวิวข้างนอกนะคะ โอเคนะเดี๋ยวลงมือกินกันเลยนะจ๊ะนี่นะคะประมาณนี้เนาะนะคะกินเพื่อให้มีแรงทำงานต่อนะคะ
โอเคค่ะกินอิ่มแล้วนะขอตัวไปทำงานนะไว้เจอกันเบรกที่สองนะคะไปก่อนนะจ๊ะไปทำงานก่อนค่ะอิ่มอิ่มแล้วอิ่มแล้วนะลืมเช็ดปาก
<laughs> เดี๋ยวเจอกันนะคะ โอเคค่ะได้เวลาพักเบรกรอบที่สองค่ะรอบนี้สามสิบนาทีนะตอนนี้ อยู่ห้องเหนื่อย <laughs> วันนี้ลูกค้าเยอะนะคะวันนี้งานเยอะนะคะวันนี้ก็ โอเคนะพักแล้วได้กินข้าวแล้วนะมาดูกันนะว่า
อ่า อะไรอะ <laughs> เหนื่อยไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้โอ้ได้กับข้าวหอมมาด้วยนะ ไม่มีอะไรเยอะแยะเนาะเพราะว่าเบื่อกับข้าวที่ทำงานไม่ใช่ว่าเบื่อคือแบบเรากินแบบเนาะมันไม่ถูกปากนะคะอาหารฝรั่งเนาะอาหารนะไม่ถูกปากเราก็เลยได้อะไรนิดหน่อยมันไม่ได้ทำนะคะ ก็คือได้ผู้สายร่วง ได้น้ำพริกมาน้ำพริกมาน้ำพริกมานะคะน้ำพริกนรกนะคะ แล้วก็น้ำพริกสวรรค์ <laughs> ทั้งสองแบบนะคะก็ น้ำพริกปลาย่างนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสลับกล้องดูอีกหน้าหนึ่งนะคะว่าโอได้อะไรมากินนะคะวันนี้นะคะ อ่ามาดูนะคะกับข้าววันนี้นะก็มี ที่จริงมีข้าวของพนักงานมาเนาะโอก็มาคนนี้เป็นจานจานนี้เป็นจานของพนักงานอาหารพนักงานเนาะก็จะมีหลายอย่างนะคะแต่ว่าโอเลือกเอาเฉพาะอันที่แบบมีข้าวเมนูที่เป็นข้าวมานะคะก็อย่างนี้ค่ะมันไม่ค่อยมีอะไรให้เลือกเยอะมันจะเป็นอะไรแบบไม่ถูกปากเรานะคะโอได้นี้มาด้วยโอห่อหน่อไม้มาด้วยนะเป็นหน่อไม้ที่อ่าโอซื้อมาจากร้านเอเชียนะที่เขาห่อเป็นอ่าเป็นถุงมาโอต้มมาจากที่บ้านเนาะแล้วก็ห่อมากินข้าวด้วยเราก็กินกับนี่นะคะน้ำพริกนะนรกน้ำพริกสวรรค์แล้วก็น้ำพริกปลาย่างจากที่แม่ส่งมาให้นะคะก็ได้น้ำพริกนะคะกับข้าวนี้ก็โอเคแล้วนะเหนื่อยๆจะได้หายเหนื่อยกินกับหน่อไม้นะแล้วก็นี่เป็นอาหารพนักงานด้วยเนาะนี่นะก็จะมีพริกมีอารมณ์เป็นเนื้อวัวนะคะเนื้อวัวเป็นแฮมแบบนี้นะคะแล้วก็ได้เลดี้สมากินด้วยเป็นผักนะคะนี่ค่ะแค่นี้เนาะเดี๋ยวลงมือกินเลยนะคะเหนื่อยเหนื่อยหิวข้าวนะคะโอเคนะกินกันเลยนะจ๊ะหิวหิวหิวนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวลงมือกินกันเลยนะจ๊ะอ่าเริ่มที่น้ำพริกนรกน้ำพริกนรกนะเวลา <laughs> มัวแต่เมาส์มอยนะมัวแต่ถ่ายวิดีโอจะมีเวลาพักเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะปนเข้าไปเลยนี่แหละไม่ว่าน้ำพริกนรกน้ำพริกสวรรค์นะนาทีนี้อร่อยหมดนะคะปนปนกันไปเลยนะจ๊ะไม่มีเวลานะคะมีอะไรกินก็กิน เนาะใส่รวมกันทุกอย่างเลยนะคะ แบบไหนอร่อยก็อร่อยนะไม่อร่อยก็ก็อร่อย <laughs> นะ ดีใจมากเลยได้หน่อไม้มากินนะเอาทำไมกล้องไม่จับนะอุ้ยสีขาวมากเลยเนาะแอปเนี่ยนะคะอุ้ยตรงนี้ใกล้นะ <laughs> อืมเพราะว่าด้วยความที่เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ เขาจะออกรสเปรี้ยวๆนะคะ หนาโอต้มมาแล้วนะคะแล้วค่อยล้างน้ำดีๆนะแล้วก็ ห่อมากินที่ทำงานนะคะ เอามาฝากเพื่อนด้วยเพื่อนร่วมงานเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะ เขาบอกว่าเขากินเป็นด้วยเนาะก็เลยห่อมาเผื่อเขาด้วยมีพริกมาอะไรด้วยนะเผื่อเขาชอบนะคะ หิวไม่หิวนะแล้วก็มีพริกเนี่ยของที่ทำงานเขาแกะมาอย่างดีด้วยนะที่ให้เนี่ยนะคะที่โชว์ประดับจานมานะคะเดี๋ยวเราก็กินกันเลยนะจ๊ะ อืม แค่นี้นะไม่ต้องการอะไรเยอะแยะมากมายทำงานเหนื่อยๆมาได้กินอาหารที่ถูกปากอาหารบ้านเรานะก็มีแรงทำงานเนาะ
เผ็ด อืม ข้าวคนเดียว ชิมพริกที่เขาเตรียมจัดจานมานะ เขาใส่ชีสมาด้วย เป็นพริกหวานนะไม่เผ็ด เป็นพริกหวานค่ะพริกหวานไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะคะ มีเห็ดด้วยกินเห็ดนะคะ มาตั้งชิ้นหนึ่งนะจานหนึ่งมาตั้งชิ้นที่จริงมีหลายเมนูเนาะเราก็เลือกเอาเมนูที่เราแต่ก็ไม่มีอะไรที่ถูกปากเท่าไหร่เนาะก็ต้องเอาอาหารบ้านเรามากินด้วยนะบางครั้งก็ห่อมาเนาะแต่ก็จ่ายเงินทุกเดือนนะเราก็หักเงินจากเงินเดือนของเราไปเนาะเป็นค่าอาหารที่ทำงานนะคะ
เวลาพักมีน้อย รอบนี้ก็ดีหน่อยสามสิบนาทีรอบแรกสิบห้านาทีเหมือนวิ่งผ่านจานข้าว <laughs> ไม่ได้กิน เอามาเยอะนะคะเอามาเยอะจริงๆแต่ว่าเราเราก็กินไม่หมดนะที่โอโชว์ให้ดูคือกินไม่หมดนะคะก็เอามาเลือกๆเผื่อที่จริงมีเยอะมีโคซองมีนู่นมีนั่นมีอาหารประมาณอาหารเช้าเนาะแบบฝรั่งเขาบอกเนาะนะคะก็ ไม่ค่อยถูกปากเราไม่ได้กินทุกอย่างเนาะเอามา บางอย่างก็มีเพื่อนดูด้วยเนาะแต่ว่ามันเรากินไม่ได้กินทุกอย่างค่ะ น่าจะเผ็ดกับน้ำพริกนรกนะคะ น้ำพริกสวรรค์ไม่เผ็ด น้ำพริกนรกเผ็ด
โอเคค่ะตอนนี้เราเลิกงานแล้วนะคะตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะตอนนี้เลิกงานแล้วนะคะ ก็ เมื่อกี้มารถบัสนะคะกลับเรามารถบัสนะเมื่อเช้าเราไปรถไฟนะค่ะกลับเรามารถบัสนะคะเรานั่งทุกรถเลยนะคะก็วันนี้ งานเยอะมากเลยนะคะเท้าปวดเท้ามากเลยนะคะก็ เท้านี่ถ้ายืนนี่รู้สึกตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะรู้สึกปวดตุ๊บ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 เลยนะคะเพราะว่ามันเดินทั้งวันเนาะ เราเดินทั้งวันนะใช้เท้าทั้งวันเขาก็จะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะคะกลับไปก็ไปอาบน้ำอาจจะไปแช่น้ำอุ่นนะเพราะปวดเท้ามากเลยนะคะ ตอนนี้ปวดเท้าเนาะเลิกงานก็เปลี่ยนรองเท้านะถอดรองเท้าที่ทำงานออกแล้วก็มาใส่รองเท้าผ้าใบให้มันสบายสบายเท้าหน่อยนะคะก็ นี่นะคะหวังว่าจะดีขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่งพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะขอให้พรุ่งนี้งานไม่เยอะนะขอให้พรุ่งนี้งานไม่เยอะนะคะขอไว้อย่างนั้นนะหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะคะก็วันนี้เหนื่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวก็โอเคนะคะขอลาไปแล้วนะวันนี้ก็คือคลิปนี้ประมาณนี้นะคะก็คือพามาทำงานประมาณนั้นนะคะมาทำงานเนาะไปดู ที่ทำงานนิดนึงนะคะแล้วก็พักเบรกเนาะกินข้าวกันนะ ก็หิวๆนะเพราะว่าวันนี้ เพราะว่าเราใช้แรงเยอะนะคะเราเดินเยอะนะก็เลยย่อยเร็ว <laughs> หิวอีกแล้วนะคะกลับไปดูอีกทีว่าจะอะไรอาจจะหาอะไรกินง่ายๆนะเพราะว่าไม่มีแรงที่จะทำ กับข้าวนะถ้าทำงานคือจะไม่มีแรงทำกับข้าวเลยนะเพราะว่ามันก็ค่ำแล้วกลับบ้านนะคะก็นั่นนะคะเหนื่อยนะคะเหนื่อยอาจจะหาอะไรกินง่ายๆนะคะอาจจะเป็นบะหมี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะโอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มารับชมแล้วก็ไปทำงานด้วยกันนะคะลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ